เข้าใจผิดอย่างแรง ต้นสังกัดแจ้งด่วน ซนเยจินคลอดลูกฮยอนบินอยู่ที่ไหน ก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าฮยอนบินต้องบินไปถ่ายทำผลงานเรื่องใหม่อย่าง Heartbeat ที่ต่างประเทศ ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้แฟนคลับตั้งข้อสงสัยว่าซนเยจินคลอดเมื่อค่ำคืนวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และฮยอนบินเองได้อยู่ให้กำลังใจภรรยาคลอดลูกหรือไม่ ซึ่งหลายคนต่างบอกว่าฮยอนบินไม่ได้อยู่ที่เกาหลี ข่าวลือมากมายต่างแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ล่าสุดต้นสังกัดของฮยอนบินได้ออกมาเปิดเผยความจริงในเรื่องนี้ว่าฮยอนบินกลับมาประเทศเกาหลีตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน เพราะซนเยจินมีกำหนดคลอดคือวันที่ 27 พฤศจิกายน หรือพูดง่ายๆว่ากลับมาทันเวลาพอดิบพอดีที่ได้ดูภรรยา รวมทั้งต้อนรับลูกชายตัวน้อยไปด้วยกัน ทางต้นสังกัดของซนเยจินยืนยันว่าฝ่ายหญิงนั้นคลอดอย่างราบรื่น ปลอดภัยและแข็งแรงดี ทั้งตัวแม่และเด็ก